สกัดในพื้นที่ของรัตภูมิได้ต้องปล่อยให้ไหลไปก่อนแล้วก็ติดตาม เดี๋ยวจะประสาน ทีมข้างหน้าช่วยสกัด เนื่องจากเราติดตามมาจากพื้นที่อำเภอรัตภูมิ แต่ว่าเป้าหมายเราไม่สามารถสกัดได้ เนื่องจากกลัวว่าจะได้รับอันตราย เพราะเป้าหมายคงจะไม่หยุดรถง่ายๆตอนนี้ตชด.43แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรัตภูมิ เจ้าหน้าที่ทหารมทบ 42กำลัง ไล่ติดตามขบวนการ ลักลอบ ค้าใบกระท่อม มาดูว่าปลายทางอยู่ที่ไหน
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าให้มันเห็นเยอะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
ห่างไว้เพราะเดี๋ยวประมาณ 200 เมตรมันจะเลี้ยวซ้ายมันจะมีเต็นท์
อะไรที่จอตูนอยู่เนี่ย
ฮะ
จอตูนตุ๊กตุ๊กอยู่มันอยู่ทางด้านซ้ายเลนซ้าย
มัน
ตุ๊กตุ๊กบังไม่เลย
ยังไงนะ
จอดตัวตุ๊กๆอยู่
มันอยู่เลนซ้ายพี่แต่ว่าตุ๊กตุ๊กอยู่เลนขวาเราจอดแล้วตุ๊กตุ๊กพี่
ไม่เป็นไรคือตอนนี้มันเลี้ยวซ้าย
เลนซ้ายแล้วพี่เลนซ้ายแล้ว
ช้าจอดเลยจอดก่อนให้มันเลี้ยวให้มันเลี้ยวพ้นก่อน
เลนซ้ายที่เต็นท์รถพี่
จอดก่อนจอดก่อน ให้มันสิ้นสุดไปท้ายยังมันเลี้ยวเข้าไปยัง
จอดแล้ว เลี้ยวเข้าไปแล้วครับ
เลี้ยวเข้าแล้วใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวรอก่อน ระวัง ให้มันมีเด็กมายิบ มาตามไปได้ อันมาทางผมนี่ เจ๊ทีมเชียร์จึง แป๊บนึง เต็มยาวเหรอ แป๊บนึงนะแป๊บนึง 1 2 3แป๊บนึงครับ ใครมีกล้องช่วยถ่ายได้นะครับ เผื่อว่า ไม่ชัดเจนคนเดียว ดีไปก่อนครับ ดู เอาไปเย็ดข้าวนี่รัดข้าวก่อน โอเคชี้มาเลยครับ
ไม่อะไรนะลูก
แต่ง่ายดีครับ
ที่ไม่เห็นเห็น
ไม่เป็นไรไอ้ยังหลังๆครับ ได้ไหม ผมกดยัดให้ประมาณ ได้ไหม ได้ไหมได้ครับโอเค นี่ที่เราลบนี้ นะบ้าง เรา บรรทุกอะไรมา ข้างในรถที่เราลบนี้
คือไม่ผมนี่นะครับ
ใบกระท่อม
ครับ
ใช่ไหมซึ่งเราเก่งตัวเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับ
เจ้าหน้าที่เรียก แสดงตัว ซึ่งเราโกแบบนี้
ครับ
เราก็เลยขับรถลบนี้
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใจ สกัดกันนะ โดยละมุนละม่อมที่สุดใจ ไม่ได้ใจความรุนแรงอะไร นะข้างในเนี้ยใบกระท่อมประมาณสักกิโลได้บาง
200ครับ
200 โลซึ่งบางเอามาจากไหนกับ
ถึงครับ
สตูล ถึงจะ รับมาโลกี่บาทกับ
รับมาโล ตัวที่รอย
โลที่ร้อยถึงเราเอามาขายที่หาดใหญ่นี่ต่อไหน
ที่รอยว่า
ที่ระบบ ถึงก็ เอ๊ทำหน้าที่ตำรวจนำเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
เราใจรถอะไรที่ว่าเรารถนำ
จริง
รถเก๋งที่อะไรกับ
ที่ดับ
นะ เบื้องต้นนะครับผมแจ้งข้อหานะครับ ให้ต้องคนสาบสนนะครับมารวมกันกระทำความผิดฐานมียาเสพติดให้ตรวจประเภทห้านะครับเพื่อกระทำรถ ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะครับ สอบถามเนี่ยต้องคนนะครับให้การดับราบาทไหม
ค่ะ
บังดับราบาทไหมครับนะ รับบาทเรามีส่วนเรารู้เห็นแล้วก็เราเป็นเจ้าของนะถูกนะ นะเอ๊ะถูกไหมครับ ถูกไหมบ้าง เจ้าหน้าที่ไม่ได้บังคับไม่ได้อยากเปลี่ยนนะ ถูกไหมครับ แต่การทำงานเนี่ยเจ้าหน้าที่ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอรัตภูมิ นะครับ คือตชดที่3เจ้าหน้าที่ทหารมทบที่2นะครับหลายติดตามเรามานะครับ แล้วก็ประสานทางของฝ่ายปกครองอำเภอบางกำนะครับในการสกัดเรานะครับจนมาสู่การพ้นการปฏิบัติเนี่ยนะครับ เราเป็นระหว่างขั้นตอนของการบันทึกจับกุมและก็ขยายผล นะ มาคุณนกมาได้รู้สิ ได้ทำอย่างอื่นต่อแล้ว เจ้าหน้าที่